แต่พี่แสบไม่มี มีเมียอยู่แล้วเนี่ย ไอ
ทำทีมึงอะ
ตรงนี้นะ
ป้าป้าออกก็แป๊บนึงครับ
เข้าทางเข้าทางประตูเข้าทางนี้เข้าทางนี้
เอาหมอน เอาหมอนไหมเอาหมอนมาทำเป็นผม
ตรงไหนต่อ
ผมก็มานั่งค้นของนี้ครับ
เสร็จแล้วผู้เสียหายเขา
เขาตื่นครับผมก็จับ
อยู่บนนี้ใช่ไหม
ครับผม
ชี้
ผมก็ พลิกตัวเขาครับ
คือเขานอนอยู่บนนี้
เขาเขาตื่น เข้าหอครับ ครับผม แล้วก็ถอดเสื้อสีดำออก
แปลว่าเขาเขาเช่าห้องอยู่นี่ใช่ไหมครับ
เช่าห้องอยู่นี่
แล้วหลังจากเกิดเหตุแล้วอยู่ในห้องกี่นาที
เอาไปโรงแรมครับ
อืม ก็นอนหลับอยู่ค่ะ แล้วเขาก็เข้า เข้าไปรื้อค้น เหมือนรื้อค้นของ แล้วได้ยินเสียงก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะ พอตื่นขึ้นมา พอเขาเห็นว่าหนูตื่นขึ้นมาแล้ว เขาก็กระโจนเข้ามาหาหนูเลย ค่ะ แล้วก็เหมือนมีของแหลม เอ่อ จ่อไว้ที่คอหนู แล้วก็เหมือนพูดแบบบังคับให้หนูก้มหน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ บังคับให้หนูก้มหน้า แล้วก็เขาก็
เออถ่ายถ่ายรูปครับ เอาไปถ่ายรูป
หนูก็ คือหนูก็พยายามแบบ เอ่อ เจรจากับเขาว่าแบบ "พี่ต้องการเงินหรือว่าอะไรก็คือให้
อืม
ให้บอกหนู"
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แล้วเขาก็มีการเอา เอานิ้วมือของเขาอะค่ะมาสอดใส่
ครับ
ในอวัยวะเพศหนู
อืม
แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็เหมือนพยายามอยากจะมัดปากหนู มัดแขน
อืม
อะไรเงี้ยแต่หนูก็เหมือนมีการเจรจาต่อรองไปว่าแบบ
ครับ
"พี่ไม่ต้องทำแบบนี้กับหนูก็ได้นะ" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
"หนูไม่ได้มีแฟนอยู่แล้ว อ่า หนูไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องแบบนี้" อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า แต่ว่าพี่มีถุงยางหรือเปล่า
อืม
อ่า พี่แบบใส่ถุงยางก่อนไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็พยายามบ่ายเบี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหนูก็พยายาม พยายามที่จะต่อรองเพื่อให้ตัวเองไม่
อืม
ไม่ ไม่ต้องได้รับบาดเจ็บอะไร
อืม
ครับ
ขนาดนั้น
แล้ว แล้วเขาพยายามจะข่มขืนไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำไงอะครับ?
ก็เขาเอานิ้วมือสอดใส่เข้าไปใช่
อืม ครับ แล้วอวัย อวัยวะเพศอะครับ ครับ พ พยายามไหมครับ?
ไม่ไม่ค่ะ
ครับ เออ ตอน
ครับก็ตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาก็เข้านอนตามปกติฮะแล้วก็เวลาประมาณตีสองเนี่ยก็มีคนร้ายเนี่ยแอบงัดห้องเข้ามาฮะ งัดห้องเข้ามาแล้วก็ภายในห้องเนี่ยไม่ได้เปิดไฟอะไรฮะแล้วก็ ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาว่าเขาใช้ปากกาฮะแล้วก็ตัวผู้เสียหายเนี่ยคิดว่าเป็นอาวุธมีดแล้วก็ใช้ อ่ามันมืดนะฮะแล้วก็ใช้ปากกานั่นแหละฮะข่มขู่แล้วก็ กระทำชำเรานะฮะกระทำชำเราตัว น้องผู้เสียหายนะครับแล้วก็แอบหนีออกไปฮะ ก็ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยพอดีทาง เจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้ประสานทางเจ้าของหอพักนะฮะแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพอดีโชคดีว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ไม่ไม่เสียนะฮะเราก็เลยสามารถได้ข้อมูลของตัวของผู้ก่อเหตุได้นะฮะซึ่งก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ มีความ ซับซ้อนนิดนึงก็คือว่า ที่จริงเนี่ย เขาก็พักอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ทางทางหอพักของผู้เสียหาย เราก็ไปไล่ห้องดูแล้วทุกห้องนะครับแต่ทีนี้ลักษณะเนี่ยมันมันไม่มันมันไม่แมทกันกับกับคนร้ายที่อยู่ใน ซี ซี ที วี นะฮะทีนี้ ตัวของผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปทำงานที่โรงงานฮะพอเช้าเขากลับมาเราก็เลยตามมาเช็คอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้ทางผู้เสียหายมาเช็คดูนะครับแล้วก็ สอบถามผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงครับ ครับ
ยังไงครับอ่าเห็นว่าอ่าผู้ต้องหาเนี่ยทำงานอยู่ที่แคลคอม แล้วก็หนีหนีกะมามาก่อเหตุใช่ไหมครับใช่ครับ
ครับ ฮะทางทางข้อมูลเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับ
ครับก็คือ อ่าเขาต้องออกกะเนี่ยออกกะเช้าฮะแล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเขาอาจจะเป็นการวางแผนมาเพื่อไม่ให้เป็นพิรุธฮะก็เลยแอบออกมาก่อนนะฮะแล้วก็กลับเข้าไปทำงานใหม่
ครับ
นะฮะเราได้ภาพกล้องวงจรปิดจากจากจากที่โรงงานด้วยนะฮะว่าว่ามีการขับรถคันที่ก่อเหตุออกไปนะ
นะครับเห็นว่าอ่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวกับทางเพศยังไงบ้างครับ
อ่าดู <laughs> ดูข้อมูลจากในโทรศัพท์นะฮะก็ก็อ่าเกี่ยวกับ โหลดพวกเว็บโป้อะไรเยอะนะครับก็อาจจะ อ่า ทำเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ก่อเหตุตรงนี้นะครับก็
เห็นเห็นเห็นว่ามีมีไปทำอวัยวะเพศด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้อ่า ขอขอไว้เป็นข้อมูลนะฮะครับผม
ครับ ครับ
อ่าผู้ก่อเหตุนี่มีประวัติทางคดีอื่นอีกไหมครับ
มีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดฮะเสพยาเสพติดนะฮะก็เคยก็เคยถูกจับกุมที่ทางแถวกรุงเทพนนทบุรีอะไรครับ
อืมครับ
ฮะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
อ่าบุกรุกฮะกระทำชำเราแล้วก็อนาจารฮะข้อหาหนักเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็อ่าเป็นเหตุ ที่ คนที่เขาอยู่ของเขาปกติสุขอะฮะแล้วก็โอ้โหมันอยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้แอบเข้ามานะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะการ อ่าล็อกห้องล็อกอะไรให้แน่นหนานะครับแล้วก็ทางเจ้าของทางเจ้าของหอพักเนี่ยก็เรื่องกล้อง ซี ซี ที วี อะไรเนี่ยฮะบำรุงรักษาให้มันใช้งานได้ตามปกติฮะมันบางทีมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามคนร้ายได้ก็ต้องอาศัยตรงจุดนี้ช่วยครับ